เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
แตกเป็นแตกแบกเอาไว้ก็หนัก หักเป็นหักไม่ต้องแค่ความรักความผูกพันอันเก่า ก็มันไม่มีประโยชน์ เธอสัญญาก็ไม่เห็นจะทำคำว่าพอก็ไม่เคยจะใช้คงไม่เคยรู้จัก ต้องทนอย่างนี้ ก็มากไป
ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ให้มันหักเลยดีกว่า ถึงที่ฉันเจ็บก็ยอม เฮ้ย
เฮ้ย น้ำสิ่งที่ขอ นี่ เลิกระบายอารมณ์ด้วยการทำลายข้าวของสักทีเถอะนะ แล้วมานั่งเล่าให้พวกพี่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ว่าไง เห็นชัดๆเลยดิ เห็นไหมว่าใครผิดกว่ากันอย่างเงี้ย
มันแรงตรงนี้แหละมันแรงตรงที่พี่จีนบอกว่าไม่ต้องมานับญาติว่าฉันเป็นพี่อีกแอบขึ้นแทนเลยอะ
โอ้โหนี่ยายแอป แกเนี่ยกล้าไปว่าเขาเนอะเวลาแกโมโหฉันนี่นะแกด่าฉันแรงกว่าพี่จีน10 เท่า
คนอย่างแกมันน่าโดนด่านะนี่
โอ้ยนี่พอเลยแค่นี้ก็วุ่นมากพออยู่แล้วหยุดเลย ทีนี้เอาไงเนี่ยฮะยังไงก็ต้องอยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
นั่นแหละประเด็น ฉันไม่อยู่หรอกกับคนที่คิดว่าตัวเองเป็นพี่แล้วทำอะไรกับน้องก็ได้อะ
จริง เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้เธอพูดพร้อมฉันเหรอ ตายแล้ววันนี้ฝนต้องตกหนักแน่ๆเลยอะแล้วไงต่อดีอะ อยากตบเลยป่ะ
โอ้โหตาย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 จะไปตบเขาทำไมล่ะครับผมนะฮะมือนิ่มๆอย่างนี้เนี่ยตบหน้าพี่ดีกว่าตบหน้าพี่ตบหน้าพี่ตบหน้า
ตบหน้าพี่
โอ้
น็อก
ตายแล้วอะ
แรงเว้ย
แรงหน่อย
เกิดเป็นรักได้ไง ผูกพันกันเมื่อไร
คุณจีนครับผม คุณจีนครับ คุณจีนเป็นไรอะครับ ใครทำอะไรคุณจีนบอกผมมานะครับผมจะจัดการให้
แต่โจ๊ก
ในโจ๊ก
อ่ะข้างนอกอ่ะเข้ามาเลยอ่ะเข้ามาหมดเลยมาไม่ต้องยืนอยู่ตรงนั้นนะเข้ามา
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะเล่ามาเลยค่ะคุณจีน
โอ้โหหน้าไม่อยากรู้เลย
โห แรง แรงมากอะน้องโจ๊กนะน้องโจ๊กอะ หมดหลอกกันพอดีเลยไม่น่าทำแบบนี้เลยอะ
ใช่ค่ะเรียกว่านะคะคุณจีนอ่ะอาจจะ spoil น้องโจ๊กมากเกินไปอย่างนี้ต้องกำลาบนะคะคุณจีน
ใช่ไหมพวกเธอคิดอย่างฉันใช่ไหม
ค่ะ
ว่าแต่คุณจีนไม่ได้ไปพูดอะไรให้คุณโจ๊กเจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหมคะ
นี่ยังไงพี่โยนหาว่าจีนใส่ร้ายตาโจ๊กเหรอ
เปล่าค่ะ พี่ยูนแค่
อะไร ก็แค่ลำเอียงใช่ไหมทำไมเห็นว่ามันเป็นน้องทำอะไรก็ถูกเหรอเป็นน้องเหรอ
เปล่าค่ะพี่ยูน แค่จะพูดว่า คุณโจ๊กนี่สมควรตายค่ะ
ผมว่าคุณจีนใจเย็นก่อนดีกว่านะครับทุกคนในห้องเนี้ยเข้าใจความรู้สึกคุณจีนดีนะ แต่ในโจ๊กเนี่ย ผมว่าควรจะได้รับบทเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง
บทเรียนเหรอ แล้วบทเรียนอะไรมันจะสะสมกับความจองหองของตาโจ๊กอะ จีน
อุ้ยคุณไปขาจะทำไงดีล่ะคะเล็กก็ไม่อยากเห็นพี่น้องเขาทะเลาะกันเลยอะค่ะ
ยายเล็ก
ไม่เล็กนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ น่ารัก
ช่วงนี้ชีวิตโอเคไหม
โอเค ทำไมหรอ
หรอ แต่ฉันน่ะไม่ค่อยจะโอเคเลย ชอบฟังเพลงของ Club Friday มากเลยใช่ไหม
ตัวเองพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็พูดเรื่องเพลงเธอไม่ยอมปล่อยหรือฉันไม่ยอมไปที่ตัวเองโพสต์ไว้ใน Facebook นี่ไง
โอ้เดี๋ยวนี้ตัวเองเล่น Facebook คล่องจังเลยนะ
ใช่ ถึงได้รู้ไงว่าตัวเองอ่ะมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ นี่ มีอะไรอ่ะปรึกษาฉันสิปรึกษาฉันได้นะ
ตัวอย่าคิดมากสิเขาแค่ชอบเพลงเฉยๆเห็นวัยรุ่นร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองก็อยากจะร้องบ้างอะไรบ้างอ่ะ
ชอบเพลงเฉยๆแล้วคนที่ชื่อผู้หญิงบานฉ่ำเนี่ยมันเป็นใคร ฮะมันถึงมากดไลค์แล้วก็ยังคอมเมนต์ว่าฉันเข้าใจสถานการณ์นี้ดีขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยมันจะมาคอมเมนต์แบบนี้ทำไม
มันจะเอาอะไรกับ Facebook นักหนาแล้วตาเองผู้หญิงบานฉ่ำอะไรเนี่ยไม่รู้เลยใครก็ไม่รู้คือใคร add มาผมรับ add หมดเลย
เฮ้ยพอพอพอเถอะ ทำไมอะฮะ ตาอ้วน แดนเทพคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยทำไมคุณไม่เคลียร์กับฉันเองทำไมคุณต้องไประบายลงไปใน Facebook นี้ด้วย
ก็อย่าอ่านสิโอ้ยถ้าอ่านแล้วหน่อยขนาดนี้ไม่คุยด้วยแล้วโอ้โหเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแดนเทพแดนเทพแดนเทพ เธอไม่ยอมปล่อยหรือว่าฉันไม่ยอมไป เฮ้ย หรือว่าโพสให้คนอื่น ไม่ได้โพสให้ฉัน เฮ้ยแกแต่อ้วนแกต้องมีชู้แน่ๆเลย คอยดูนะฉันจะต้องจัดการแกให้ได้
กับข้าวมาแล้วค่ะ มีผัดบวบแกงเลียงยำวุ้นเส้นใส่หอมหัวใหญ่เยอะๆค่ะ
พี่ยูนครับ
ค่ะ
ผมบอกแล้วไงผมไม่ชอบกินยำวุ้นเส้นใส่หอมใหญ่อะไรเนี่ยผมไม่ชอบอะพี่
ค่ะ
ทำมาอีกแล้ว
พี่ยูนคะ หอมหัวใหญ่เนี่ยมันดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ช่วยลดเสลดในลำคอด้วย
ค่ะ
พี่ยูนครับ
ค่ะ
พี่ยูนจำไม่ได้ครับว่าผมไม่ชอบกินแกงเลียงอ่ะผมไม่ชอบกินอะไรที่มันเป็นระเบียบไม่ต้องเรียงไหมผมอย่างอื่นให้กินไหมครับ
ค่ะ
พี่ยูน
ค่ะ
ใครไม่ปลื้มก็ไม่ต้องปลื้มเพราะว่าคนจ่ายตังค์ปลื้มคนเดียวพอใช่ไหมพี่ยูน
โอ้ยค่ะพี่ยูนขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว ตกลงจะประกาศสงครามกันใช่ไหมครับพี่ยูน
ค่ะ
เสียใจด้วยนะ ฉันไม่ประกาศสงครามกับคนที่อ่อนแอกว่าฉันหรอกใช่ไหมพี่ยูน
เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าต่างคนต่างอยู่ จะเอาอะไรอีกครับพี่ยูน
ก็ในเมื่อต่างคนต่างอยู่เนี่ยแล้วจะมาบ่นทำไมเรื่องอาหารอยากกินอะไรก็ไปซื้อกินเอาเองสิใช่ไหมพี่ยูน
โอเคครับพี่ยูนโอเคครับ งั้นผมไม่กินแล้วไอ้ยำวุ้นเส้นใส่หอมใหญ่อะไรเนี่ยใครอยากจะกินอะไรก็กินไปเลย เข้าใจไหมครับพี่ยูน
เดี๋ยว ฉันก็ไม่ชอบกินของเหลือเหมือนกันเข้าใจไหม
คุณโจ๊ก คุณจีน อุ้ยแล้วกับข้าวนี่ใครจะกินล่ะคะใครจะกิน
แล้วยายวิ้งเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้กำลังหลงผู้ชายหัวปักหัวปั๊มอยู่อะฮะ
เออใช่หนูมันบ้าผู้ชายหนูมันหลงผู้ชายหัวปักหัวปั๊มโอเคจบไหม
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง